สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทาง
เต็มร้อย
มาถึงถ้ำลำไยนะครับ เพื่อมาตามตัวเลขแนวทาง ตามคำเรียกร้องของ FC นะครับว่าอยากได้ชุด 3 ตัวนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮา ครับ สิพาพี่น้อง FC ทุกท่าน มาตามตัวเลขแนวทางชุด 3 ตัว ของท่านพระอาจารย์สายเขมรนะครับ เพียงเพื่อเป็นการเสียเวลาครับขอเชิญ FC ทุกท่านไปการนมัสการท่านพระอาจารย์นำกัน ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการค่
กราบนมัสการครับอาจารย์
กราบนมัสการคร
ะ
ครับผมั
บ
เออเอาสาธุเจริญพร
นิมนต์อาจารย์เว้าสู่ฟังหน่อยครับผม
เอาไปจั่งใดคือไปซุมื้อซุเว็นแท้ฮะ
อันเมื่อวานนี้ลืมเอาสามตัวไหมคะ
จ้ะ
ครับ
กลับมาเอาสามตัวแล้วค่ะ
FC ว่าเอาอันชุด3ตัวไม่ให้เหลือพระอาจารย์ไม่ให้เหลือว่าซั่น
อืม
คอมเมนต์มา แต่จังว่าได้กลับขึ้นมาอีกตัว
อืมเอาบ่แพงเนาะค่าน้ำมันก็แพง
ครับ
ขี่มันก็ขี่ไปขี่มาเอา อืม
ต่อไปสิได้ย่างเหรอพระอาจารย์
ต่อไปก็จะได้ย่างแล้วกันค่ะ
อืม
น้ำมันกับอุบาทอุพะโล มามื้อนี้มาเอา3ตัวล้วนๆ
สามตัวก็เอาสามตัว
ครับ
เอาก็ไปเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับเอาไปเพียงแนวทาง
เป็นแค่แนวทางผิดถูกก็อย่าว่ากัน นั่นก็เลย
ค่ะ
ครับ
เฮาก็ไปใช้ดุลพินิจพิจารณญาณเบิ่งขี่จักรยานเบิ่งหลายๆรอบจั่งค่อยลงทุน ขี่เบิ่งรอบเดียวลงทุนพร้อมโดดซักต่อเด้ตึ้มโลดเด้
ต้องขี่ดูๆมันบ่จักรยาน
ขี่ดู๋ๆ ถูกใจเราจั่งค่อยเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ
ครับ
อันใดพอลงทุนเราค่อยลงทุนอันใดบ่ลงทุนเราก็ ไปเป็นแค่แนวทาง
ครับ
แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวเนาะ ความรู้สึกส่วนตัวอาจารย์ก็เขียนไว้ให้แล้วล่ะ เขียนแล้วสามตัว เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งซะก่อน
ครับ
แต่ว่าสิมีผู้มัก FC แอดมินพอออกไม่ออก สิมักคือตัวพระอาจารย์เขียนบ่ซะดิ
ครับ
มักก็นำก้นบ่มักก็นำก้นคือเก่าค่ามันได้นะ
ครับ
นั่นน่ะ ใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อ
หวยเดือนหนึ่งออก2เที่ยเนาะพระอาจารย์เนาะ
เดือนหนึ่งออกสองเทื่อ
อย่าไปเครียดอย่าไปขมเนาะ
นี่เด้อเขียนไว้แล้วนี่เบิ่งนี่เอา ตัวที่มักคัก
ครับ
โอ้ลืมเขียนนั่นตัวล่ะเอาเลขวิ่งบนแหม วิ่งบนให้เพิ่นนำชุดสามตั้วน่ะวิ่งบนน่ะ
โอ ครับ ผมบ่ยากครับ
วิ่งบน9กับ0ชอบพอๆกัน9กับ0มักซ้ำกัน
ดึกเฉียง
เอาวงกลมให้แน่
ดูสีวงใส่
มักซ้ำกันเลขวิ่ง9กับ0ไม่มาด้วยกันเด้อ FC แอดมินพอออกไม่ออกเฮา9กับ0บ่มานำกันเฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณเบิ่ง อันนี้คือความชอบส่วนตัวของพระอาจารย์ดอก ตัดออกมาจากไสก็ตัดออกมาจากสองตัวนั่นล่ะ ตัดออกมาสองตัวนั่นน่ะ คันเอาไปชุดเต็มมันก็มีอยู่ชุดเต็มหั่น อันนี้ก็สำหรับผู้งบหน่อย
ครับ
สำหรับผู้งบหน่อยชอบเขาก็จัดคัดเขาก็ผ่านเขา
ครับนี่คือ สุด3ตัวบน
ชุด 3ตัว
ครับตาม
เขาก็ตัดออกจาก2ตัวเขาละมาจับหลักร้อยมันใส่
ครับ ครับ
หลักร้อยหันมันมีอยู่9กับ8บ่ได้เขียนไว้
ครับ
9กับ8คันเขาบ่มา9เอา8ใส่ก็ได้ผู้บ่มา9จันต้น หลักร้อยคือ9กับ8เขาก็ใช้ดุลพินิจเบิ่งเอา9กับ8เนี่ยหลักร้อยเขามีอยู่9กับ8
ครับ
1 มิถุนายน65ที่อาจารย์มักในส่วนตัว
ครับ
907 997 996เด้ส่วนตัว
ครับคือส่วนตัวเนาะครับเนาะ
อีกตัวกันไว้ก็คือ986 920แต่ว่าฟังแล้วเป็นม่อนๆหูอยู่อาจารย์ฟังเป็นม่อนๆหูอยู่เพราะว่าการลงศูนย์เนี่ยอาจารย์มักเป็นม่อนๆหูแหม
นั่น
อาจารย์ย่านมันมาอีกบ่อย่างนี้สังเกตเบิ่งตัวบ่วงกลมไว้ให้ดีๆด้วยหมู่เจ้า
เพราะว่า
ฮะ
สายาอาจารย์ เพิ่นจากสองสายาอยู่เด้อ FC เด้อ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นบอกว่าอาจารย์
ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
ครับ
สองตัวบ่วงกลมให้พากันพิจารณาเบิ่งนำ
นั่น
พระอาจารย์สายเขมรตัดเป็นออกนะพี่น้องเนาะ
ครับ
วงกลมบ่ออกถ้าตัดนี่ออกเลย
มันก็บ่
บ่หลาพระอาจารย์
ท่านพระอาจารย์มันสิมีอยู่986 920ที่พระอาจารย์บ่วงกลมเด้อ FC เด้อให้ระวังสองตัวว่าซั่น
นั่น คืองวดก่อน05 06 03บ่ได้วงกลมออก06
ครับ
บ่ได้วงกลมเนี่ย
ตัว 06บ่วง
ครับ
ตัวออก06บัดนี้ตัด 12ออกเอา13ขึ้นแทนมาที่นี่
สำหรับ
<laughs> ดีบ่ติดบนติดล่าง
ครับ สำหรับหลักร้อยพระอาจารย์ก็9กับ8เด้อ FC ครับ
9กับ8
ครับผู้ใดมัก8ก็เอาไป8ไปใส่พระอาจารย์ว่า
เราก็ใช้ดุลพินิจเบิ่งเอา
ครับ
คันผู้บ่มักเก้าเอา8ใส่ ออกวันพุธแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ออกวันพุธนี่มันสิมีเบิ้ลมีหามบ่น้อ ฮะในความรู้สึกเฮาเลขวันพุธนี่เป็นจังไดโยมพ่อตามหลักๆมา มันเก่าแน่นอนบ่ได้เนาะ
ครับ
แน่นอนบ่ได้ดอกเลข
มันเอาแน่นอนบ่ได้ อันนี้คือความชอบส่วนตัวแต่ FC เฮาเอาไปลงทุนมันสิได้หน่อย
ครับ
จับลอตเตอรี่ใบหนึ่งนี่ได้นะ
อาจารย์ครับเรียนถามในบัดนี้เป็นเลขฝันบ่คือเลขสูตรครับผมอันนี้ครับ
อันนี้เลขตัว ซอง50,000
ครับผม
อันนี้เลขซอง50,000ใช่ล่ะใบซองเพิ่น เลขลับนะ
บ่มีปู่พระอาจารย์ออกไปแล้ว
ใช่ บ่ได้มาแหมบัด ใบเก่าบ่มีบ่ ตัวนั้นเป็นเลขซอง50,000เป็นเลขซอง50,000แต่ว่าคันเลขซอง50,000ที่เพิ่นมาให้เพิ่น07 97 96 20 86แต่ว่าในความส่วนตัวของพระอาจารย์มักเอาหลักร้อย8กับ9
ก็เลยจัดให้
คือ
FC
จัดให้
เป็นชุดสามตัว
ครับ เป็นชุด 3 ตัวนะครับพี่น้อง
ให้เป็นชุด3 ตัว
เป็นชุดสามตัวเลขซ่องหาหมื่นนะคะ
ก็สรุปก็คืออาจสิมาจาก
งบน้อย เอาเป็นงบน้อย
ครับ
งบหน่อยซื้อหน่อยๆได้หลาย
ครับ
เนี่ย ค่าไปถือรางวัลที่6บอกได้เอาฮอดรางวัลที่5พ่อ
ค่ะ
เอาฮอดรางวัลที่5พ่อ เอามีหยังอีกบ่ที่เพิ่มเติมอีกบ่
เอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ FC เฮาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับ FC คอมเมนต์มาอยากได้ชุด 3 ตัว ครับจากท่านพระอาจารย์สายเขมรของเฮานะครับ เมื่อนี้ทางช่องได้เดินทางมา ครับนำแนวทาง
มันหลุดจากงวดแต่เนาะ 3ตัวมันหลุดงวดว่างไอ้
ฝาก FC แล้วนะครับ
งวดบางนึงก็หลุดเนาะ3ตัวเนาะ919เขาเลยเนาะมันหลุดบางนึงนั่นเพื่อน ขอบคุณ
9919เลขพระอาจารย์สวดเนาะ
เลขสวด
คือว่าสิมีการสวดอีกอยู่ค่ะพระอาจารย์
สวดอยู่เตารีด
ค่ะ
เตารีดโบราณเตารีดใส่ถ่านตาหัวไก่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พุ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาก็รอติดตามนะคะในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องคะเลขสวดนะคะเนาะ
รอติดตาม เพราะเขานี่ยศ
ขอเมืองเตารีดอีกนะครับผมเมืองอีก FC ได้เห็นนำครับผม
อันนี้ น้ำตาเทียนเฮานี่เตารีดเด้อนี่เตารีด
ครับ
มีหัวไก่ด้วย
อ๋อนี่เป็นเตารีดสมัยโบราณนะคะเนาะ
เตารีดโบราณ นี่ล่ะเฮาใส่เป็นเบิ่งกะเอาเป็นแค่แนวทางเอาในความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
คุณพ่อด้านหลังนี่คือเจ้าของเตารีด
แม่นเป็นเจ้าของเตารีดน้องพ่อเพิ่นได้มาจากปีแล้วก็บ่ฮู้จักก็ถามเพิ่นเบิ่ง
ครับ เดี๋ยวขอสอบถาม คุณพ่อนำแน่ ครับผมเนาะ ครับผมเดี๋ยวไปถาม เจ้าของเตารีดเมืองนอกพี่น้องครับผม
ครับ
เป็นคนบ้านนี่
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขชุด 3 ตัวนะครับ จากท่านพระอาจารย์สายเขมรของเฮานะครับ เพราะว่าทาง FC นะครับ เรียกร้องมาหลายว่าให้ทางช่องเฮามาติดตามตัวเลขแนวทางชุด 3 ตัวนะครับให้นะครับ กับวางไว้ FC ทุกท่านคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ ตัวเลขนะครับ กะ ทางช่องเฮาก็ได้เดินทางขึ้นมาแต่เช้านะครับมื้อนี้นะครับเพื่อมาตามแนวทางเอาชุด 3 ตัว สำหรับโค้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ ให้ FC เฮาพิจารณานะครับ ทางช่องก็เสนอเพียงเป็นแนวทางนะครับ ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขก็มีเขามีดูเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งโศกๆมันๆร่ำรวยสุขุสุขคน สวัสดีครับ